มาแล้วจ้ายกกล่องมาแบบนี้ทุกคนเดาถูกแน่นอนว่าคลิปนี้คือคลิปอะไรนั่นก็คือคลิป Unbox นั่นเองค่ะ ซึ่งเราเดินทางมาถึง Unbox อี พี สิบสาม แล้ว สุดยอดมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบเออเพื่อนๆอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะอะไรแบบเนี้ยเออยอดวิวอาจจะไม่ได้เยอะเท่าอันอื่น แต่ว่าฉันเห็นก็ยังมีคนดูอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะทำเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าให้ปรับปรุงหรือแนะนำอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้หรือแบบพี่คะช่วยรีวิวตัวนี้ให้พิเศษได้ไหมคะ ได้เลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใน Unbox อี พี ที่ สิบสาม นะคะ นุกไปตำอะไรที่น่าสนใจกันมาบ้างค่ะ ก่อนที่จะไปดูของที่นุกเอฟมาจากร้านใน Facebook นะคะ เรามาดูกันที่ร้านดักสโตร์นะคะ ที่นุกอะมีโอกาสได้ไปซื้อที่ช็อปนะ พอดีว่าไปซื้อของเข้าบ้านที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านก็เลยต้องไปเช็คสักหน่อยนะคะ เขามีโปรอยู่ เราจะพลาดได้ยังไงแล้วอีกอย่างเมื่อคืน ลองใช้ Sleeping Mask ยี่ห้อนี้แล้วแบบดีมากเลยไปซื้อตุนนะคะ แต่ว่าพยายามไปซื้อสูตรที่มันแก้ปัญหาตอนนี้คือกลับมาลอกอีกแล้วนะคะ สรุปก็คือตอนนี้ผิวลอกเพราะไม่แพ้อะไรจ้ะ นอนไม่พอผิวมันประท้วง อันนี้คือเรื่องจริงทุกคน ถ้าเกิดพักผ่อนไม่เพียงพอ ผิวหน้าเอ่ยร่างกายเอ่ยมันจะฟ้องแล้วว่าฉันอะไม่ไหวแล้ว เธอต้องพักนะ และสิ่งนี้ก็คือแบบใช้ดีมาก ก็เลยอยากไปได้สูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะสำหรับจึ๊งอันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็น Sleeping Mask นะคะของแบรนด์ Mediheal นะคะ เป็นสูตร Hyaluron Hydrating Sleeping Mask ค่ะทุกคน อันเนี้ยคือเมื่อคืนใช้สูตร Cica Acne คือแบบดีมาก แล้วคือกลิ่นใบบัวบกแบบชัดมาก แต่รู้สึกได้เลยว่าเช้าอีกวันหนึ่งตื่นมาแล้วแบบหน้า fresh มาก แล้วสิวที่เป็นหัวเล็กๆ คือดูยุบเลยโอ้อันเนี้ยคือดีแล้วอันเนี้ยฉันเห็นว่าลดราคาอยู่จากราคาเต็มนะคะ ซองละ ห้าสิบ บาท ตอนเนี้ยที่ Watsons เขามีโปรโมชั่นเหลือซองละ สามสิบ บาท ฉันก็เลยซื้อมาเลยสองซองนะคะ ดีไม่ดียังไงสูตรนี้จะติดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกัน แต่ส่วนตัวก็คือลดปุ๊บตามเลยจ้าเพราะสูตรซิก้านางอะลดมาก และนุกก็ได้สิทธิ์แลกซื้อมาสองสีนะคะ ก็เลยใช้เลย อันแรกนะคะ เป็นเจลอาบน้ำของตัว บี ไนน์ นะคะ Peach Love Peony Peony และ Peach เท่ากับสนุก เพราะฉะนั้นก็คือซื้อมาเลยนะคะ จากปกติราคาร้อยกว่าบาทแลกซื้อมา แปดสิบสี่ บาท ก็คือซื้อเป็นกลิ่นที่หอมมาก แล้วก็เคยใช้แล้วก็ชอบมากนะคะ ก็เลยจัดมา แล้วก็อีกอันหนึ่งโชคดีตลอด ถ้าใครดู Favorite ก็จะเห็นว่ามันติด Favorite ประจำเดือนของนุกด้วยสำหรับตัว S โอ เอส นะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเปิดขวดที่สองที่ได้จากโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งของ Eve and Boy แล้วไง ก็เลยแบบเอ้า มีแลกโปรหรืออันละเก้าสิบเก้าบาทก็คือซื้อเลยค่ะ เพราะว่าเอามาตุนสต็อกอีกหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่มความชุ่มชื่นได้ดีมากๆนะคะสำหรับ S โอ S ต่อไปนะคะก็จะเป็นของที่แบบอันนี้นะคะ ต้องพูดตามตรงเลยว่าทางแบรนด์นะคะ ส่งให้นุกนะ แล้วก็เป็นเสื้อ ที่แบรนด์ส่งให้ขอบคุณแบรนด์นะคะ คือแบบตั้งแต่ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมาเพิ่งจะได้อันเนี้ยไม่ใช่อันแรก อันที่สองที่ได้นะคะ อันแรกเนี่ยได้มาจากตัว TikTok Shop นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์นั้นเหมือนกันก็คือคาเกะ แต่นุกก็อย่างที่ทราบว่านุกรีวิวตามจริงนะคะต่อให้เป็นสินค้าฟรี แต่ใช้แล้วคิดเห็นยังไงก็จะพูดตามสิ่งที่นุกเห็นได้มานะคะ แล้วกลับมาที่ชิ้นนี้ อันนี้เป็นสครับทุกคน ก่อนจะเข้าเรื่องไปที่นาง ต้องพูดไว้ก่อนเลยว่า
ใครที่ขยันสครับผิวนะ ต่อให้แบบเฮ้ยก็ไม่ได้อะไร เธอเชื่อไหมที่เธอสครับแบบเอออาทิตย์ละครั้งถึงอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์ติดต่อกันนะ ไม่เห็นผลความเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่จริงฉันบอกเลย คือแบบนุกอะสครับผิวนะคะอาทิตย์ละสองครั้งนะคะหรือบางทีก็อาทิตย์ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดแบบต้องไป outing หรือว่าออกนอกบ้านบ่อยๆก็จะเป็นแค่อาทิตย์ละครั้งเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าเกิดสครับผิวอะเออผิวมันจะไวต่อแสงมากขึ้นไงก็เลยแบบถ้าวันไหน work from home แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนแน่ๆคืนนั้นก็จะสครับผิวทุกคนเชื่อไหมว่ามันรู้สึกได้เลยว่าผิวเราอะมันละเอียดขึ้นจริงๆแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆอะต่อให้ไม่อยากให้ผิวกระจ่างใสแบบเออดูสว่างขึ้นแต่ผิวมันจะดูเนียนแบบงงมากอันนี้คือข้อดีของการที่สครับผิวบ่อยๆเพราะมันจะเป็นการเอาเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของเราออกไปนะคะแล้วนี่
คือเขาให้มาแล้วกลิ่นแบบหอมมาก อันนี้คือได้มาฟรีแต่ว่าไม่ได้สปอนนะคะ อันนี้คือพูดตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ อันนี้เป็นเกรเมลีนค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์เกาหลีที่ใกล้จะเข้าไทยแล้วทุกคน เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ค่อนข้างน่าเล่น น่าสนใจนะคะ ส่วนตัวตอนนี้นุกยังไม่ได้ใช้นะ ตั้งแต่ได้มา แต่ลอง test แล้วแบบกลิ่นแบบว่า กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมแพงๆ แต่ว่าเป็นแบบ แนวกลิ่น floral floral แล้วก็ลองสครับแล้วแบบผิวดูกระจ่างใส แล้วคือเม็ดสครับที่เขาให้มาทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะลองบีบให้ดู คือมันไม่ได้เล็กเกินอะ บางแบรนด์หนูไม่ชอบที่แบบว่าทำตัวสครับมาแบบค่อนข้างจะแบบเน้นครีมแล้วสครับน้อย อันนี้ไม่ work แต่อันนี้คือแบบ เม็ดสครับเขาแบบว่าสะใจอะทุกคนเนี่ยดูดิ แล้วพอสครับเสร็จนะ ก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวมันดูกระจ่างใสอะ เออ แล้วแบบผิวมันนุ่มนะคะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวคงจะได้เห็นใน favorite กัน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องสำอางที่นุกได้มาจากการ เอฟ นะคะ ในไลฟ์สดร้านใน Facebook นะคะ เป็นร้านของคุณเจนจิรานะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านใหม่ที่น่าสนใจมากๆทุกคน แล้วก็ร้านของคุณเจนส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นสินค้า เอ่อ beauty item ที่มาจากงานบริษัทนะคะ ของไทยนะ ที่แบบว่าทุกคนคุ้นเคยกันดีอย่างแบบ เอ่อ โอ ดี บี โอ Sivanna Color อะไรเงี้ย อาจจะมีแบรนด์จริงบ้างนะคะ แต่ว่าแบบ เออ มันก็แบบมีหลายๆอย่าง แล้วสินค้าเขาดูแบบน่าสนใจ แล้วก็มีคุณภาพดี และที่สำคัญนะ คือราคาไม่แรงอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่พิกัดร้านคุณเจนให้ใน description box นะคะ เผื่อมีใครสนใจ และที่สำคัญงงมาก แพ็คมาดีมาก แล้วก็ส่งเร็วมากนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ หยิบสิ่งไหนได้จะพูดถึงสิ่งนั้นนะ อันเนี้ยคือเป็นอันที่ทำให้หนูอะเริ่มเอฟจากร้านคุณเจนเลยนะคะ นั่นก็คือจื้อดึง อันนี้เป็นลิปนะคะที่สวยมาก ไม่ใช่แพ็กเกจนะ แพ็กเกจก็น่ารักกรุบกริบแต่สีอะสวยตะโกนมากสำหรับ จี จี Bear นะคะ เบอร์ที่หนูซื้อมาจะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่งนะทุกคน คือสีแบบ ปากสุขภาพดีสุดๆ เพราะอะไร สีมันมีความแบบเบอร์รี่เบอร์ใจทุกคนแบบว่ามีความแบบผู้หญิงทานน้ำเยอะ ทั้งๆที่ความจริงเราอาจจะไม่กินน้ำเลยวันๆนี่ แล้วแพ็กเกจแบบน่ารักมากเป็นน้องหมีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ข้างในจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ นี่จะเป็นตัวไม้พายซิลิโคน แล้วก็มีเนื้อลิปแบบนี้ทุกคน แล้วคือสีอะ คือแบบสีข้างในอะ มันดูน่ากลัวใช่ไหม แต่พอเราเอามาสวอตหรือเอามาทา มันสวยมากดูดิ แล้วแบบยิ่งเกลี่ยคือยิ่งฉ่ำยิ่งสวยงงไปเลย แบบเหมือนแบบคนทานน้ำวันละแปดแก้ว ทั้งๆที่จริงๆก็คือไม่ค่อยขยันทานน้ำขนาดนั้น คือสวยมาก และที่ชอบและเอฟเลยเพราะอะไรรู้ไหม ราคาทุกคนคือแบบ หลักสิบแบบไม่ถึงใบเขียวด้วยซ้ำนะ คือใบเขียวมีทองคือชอบมากเลยนะคะ แล้วก็คุณนิดนึงมันมีประเด็นอันนี้ในต่อต่อก็คือเรื่อง เครื่องสำอางจีนใช่ไหมที่ไม่ผ่าน เอฟ ดี เอ ทุกคนเราต้องแยกแยะนะคะ เพราะว่ากฎหมายจีนนะค่อนข้างจะแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ได้มาตรฐานจริง เขาไม่สามารถทำออกมาขายได้นะ แล้ว จี จี Bear ก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรรับรองนะคะ ก็ลองไปดูกันได้แล้วแบบถูก แล้วคือแบบ สวย ต่อไปก็เป็นลิปอีกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นของ Sivanna Color นะคะ เป็นรุ่น เอ่อ Rose Blooming ไม่ใช่ รุ่น Jelly นะคะ Water Tint แต่เป็นสีเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ Fruit Punch คืออันนี้ก็แบบเนื้อดูเป็นเนื้อ tint ที่เป็น Water ที่แบบดูสวยมากนะคะ ก็เลยเอฟมันจริงอ่ะ เขามีสามเบอร์ แต่ว่าหนูก็เลือกมาเบอร์เดียว คือเบอร์นี้นะ เพราะว่าเป็นสีที่หนูชอบมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะสวอตให้ดูนะว่าแบบเนื้อเป็นยังไงนี่ ข้างในแพ็กเกจคือเป็นแบบนี้ Sivanna เป็นแบรนด์ที่แบบถูกและดีมากๆ ที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราจะสวอชให้ดูนะคะ นี่ กลิ่นหอมขนมมากเลย นี่ ดูดิ คือแบบ มันเป็น water tint ที่แบบมีความฉ่ำๆ แล้วก็แบบ stain ไปกับผิวเลยอะ เออ stain ไปกับริมฝีปาก แล้วเป็นสีที่แบบทาได้กับทุกสีผิวแน่นอนนะสีนี้ แล้วก็คือทาที่ปากอะ มันจะขับผิวมากๆทุกคน แล้วก็คือสามารถทาได้กับทุกลุค แล้วก็สามารถทาได้ทั้งแต่งหน้า แล้วก็ไม่แต่งหน้านะตัวเนี้ย เผื่อวันไหนแบบ เฮ้ย อยู่บ้านจอยๆ ขี้เกียจแต่งหน้าจังเลยค่ะ แต่มีแขกมาบ้าน หรือว่าแบบฉันต้องไปรับพัสดุก็คืออันนี้ตัวเดียวจบ ต่อไปเป็นอายแชโดว์นะคะ ซึ่งหนุกซื้ออายแชโดว์มาทั้งหมดสองอันค่ะทุกคน งง แต่คือแบบอยากได้ไง อันแรกนะคะ มาเริ่มกันที่แบรนด์นี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ไทยหรือว่าเป็นแบรนด์จีนนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบขายเป็นถาดนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงกับเครื่องสำอางถาด แต่ว่าส่วนตัวหนูก็ไม่ได้มายนะคะ ใช้ได้ แล้วก็เห็นเขามีเลขจดแจ้งก็สามารถเอาไปซื้อในเว็บอย.ได้นะ เออ โอเค anyways กลับมานะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Any Lady นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันน้องหมีที่แบบ สวยมากนะคะ แล้วก็จริงๆร้านคุณเจนเนี่ยมี Any Lady หลายอันมากๆ แต่ว่าเรารู้สึกถูกชะตากับ palette หมีอันนี้ เราก็เลยเอามานะคะ แล้วก็ราคาแบบ ถูกมากอีกเช่นกันค่ะ หลักสิบ นี่ดูข้างในนี่ แพ็กเกจเป็นพลาสติกธรรมดาทั่วไปนะ แต่ที่ไม่ธรรมดาคืออะไรจ๊ะ คืออะไรจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ ตัวอายแชโดว์คือแบบอายแชโดว์คือสวยมาก แล้วก็ต่อให้ราคาหลักสิบ แต่ pigment ค่อนข้างที่จะแบบ จึ้งเลย เดี๋ยวจะสวอชให้ดูอันนี้สี shimmer นี่ สวยไหม สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวลองดู matte นะคะทุกคน คือแบบ หลักสิบก็จริงแต่คือสวย แต่ matte อะค่อนข้างจะแบบ ฝุ่นนิดนึง แบบสีไม่ค่อยชัด แต่ shimmer คือสวยจึ้งมากนะคะ ส่วนตัวเนื้อ matte คือไม่ค่อยชอบอะเฉยๆ แต่ที่ชอบคือแบบเนื้อ shimmer คือสวยฉ่ำ นี่ ใครสนใจก็ลองไปถามกันดูนะ โห คือแบบหลักสิบอะ แต่คือแบบ สวยมาก คือทาออกจากบ้านคือไม่รู้ว่าใช้อะไร จริงๆมีเซตอายแชโดว์อีกอันหนึ่งแต่เอาไว้ตอนหลังเลย เพราะว่าน้องอลังการมาก เห็นปุ๊บก็คือ F เลย ไม่ถึงร้อยคิดแบบจะต้องได้ อะ มาที่สิ่งนี้ก่อน อันนี้เป็นแป้งทุกคน เป็นแป้งที่น่ารักมากนะคะ ซึ่งนั่นคือจึ๊ดึง อันนี้เป็นแป้งนะคะ ของแบรนด์ Kiss Beauty ค่ะ ซึ่งที่ร้านคุณเจจะมีสองรุ่น เป็นรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่เหมือนแบบ มันจะแบบตลับหนากว่านี้นิดนึง แต่ส่วนตัวหนูอยากได้เป็นรุ่น เออ ตลับบาง เพราะรู้สึกว่า เออ ถ้าตลับบางน่าจะพกไปเติมระหว่างวันได้ง่ายกว่าการพกพาอะไรแบบนี้นะคะ เบอร์ที่หนูซื้อมาจะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะทุกคนนี่ เขาก็มีรายละเอียดใดๆมานะคะ มาดูข้างในทุกคน แพ็กเกจน่ารักมาก นี่ เห็นปะว่ามันบางมาก มันเหมาะกับการพกไปเติมระหว่างวันได้แบบน้ำหนักเบาอะไรเงี้ย เปิดมานะคะก็จะมีกระจกมาให้เราด้วย แล้วก็มีพับนะคะ แต่ว่าหนูว่าพับเขากองแกงไปหน่อยอันเนี้ย แบบ ไม่ถูก เออ อันเนี้ยไม่ค่อย work นะคะ แล้วก็แป้งทุกคน คือแบบแป้งน้องอะแบบมีการปั๊มลายน้องหมีมาด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเบอร์สองอะจะมีความพิเศษตรงที่แบบมันจะมีเนื้อ shimmer วิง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 ข้างในถ้าสังเกตดีๆ <laughs> เมื่อกี้แอบอันนี้ไปจิก อยากจะร้องไห้จะกระโดดตบเอง แล้วก็คือแบบว่าน้องอะ มีความแบบ เบลอผิวได้ดี แล้วก็มีความแบบ shimmer เล็กๆๆๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบถ้าไม่เอามาทาหน้า ก็มาแบบ tap ที่ตัวอะไรเงี้ย แบบว่าเผื่อวันไหนไป hang out กับเพื่อน แล้วแบบใส่เสื้อเปิดลงเปิดไหล่ มันก็จะมีความเนียนๆวิงๆ เออ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบเลิศเกินนะคะ ใครสนใจลองไปถามคุณเจนอีกเช่นกันนะคะ อันนี้คือเลิศมาก ต่อไปเป็นรองพื้นที่อื้ออึง อื้ออึงมากมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ซื้อโอกาสได้ใช้สักที พอแบบจะลองปุ๊บ อ้าว ไปลองอันอื่นเฉย งงนะคะ แต่วันนี้พอดีร้านเขามีนะคะ ก็เลยซื้อจริงๆมียี่ห้อหนึ่งที่อยากใช้ก็คือ Music Flower แต่ว่าคุณเจนหยิบตัวนี้ก่อน ก็เลย F ตัวนี้ก่อน ก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำรีวิวแยกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะไปซื้อตัว Music Flower นะคะ มารีวิวแน่นอนน้องดังมาก เสียงลือเสียงเล่าอ้างในแอปต่างๆ เยอะเหลือเกิน อะ anyways กลับมาที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Miss Rose Professional Makeup นะคะ ตัวนี้เป็น Poly Natural Foundation ค่ะ ซึ่งเบอร์ที่หนูซื้อมาจะเป็นเบอร์ Ivory หก ทุกคน แล้วแบบตอนแรกก็กลัวว่า เฮ้ย มันจะเข้ากับผิวเราไหมวะ สรุปคือเข้าได้แล้วราคาจึ้งเกิน อันนี้คือไม่เกินหนึ่งใบแดงอีกแล้ว งง แล้วแบบอันนี้คือแบบเห็นปะ มีวันที่หมดอายุชัดเจนแจ่มแจ๋แดงแจ๊ด ก็คือสามารถไปตรวจสอบกันได้เลย เนื้อคือแบบ งงมาก เนื้อดีมาก อันเนี้ยดูดิ แต่แพ็กเกจก็อาจจะแบบธรรมดาทั่วไปไม่ได้แบบมีอะไรว้าวมาก แต่ว่าที่ว้าวคือตัวเนื้อเลยค่ะ ตัวเนื้อ foundation อะ นี่ เอ้า เลอะเลย เอ้า ทำอะไรของฉันเนี่ย อะ นี่ แกดู โอ้โห คือแบบ เกินไปไหม มันเกินไปไหม คือแบบเนี่ย เนื้อมันแบบว่า ปกปิด แบบปกปิดเลยอะทุกคนเนี่ย ปกปิดเลยแบบเลย ตอนแรกอะถ้าเห็นอะมือมันจะแดงๆใช่ไหม เพราะว่ามันมีรอยที่แบบเราแอบแบบทาลิปอะไรเงี้ย สวอตให้ทุกคนดูแล้วดูดิ กลีบแบบ เฮ้ย งงอะ แล้วแบบเหมือนตื่นมาก็สวยแล้วผิวหน้าดีแบบเนี้ย เดี๋ยวลองดูว่าจะดีไหมโห คือแบบถ้าดีคือแบบ เฮ้ย ไม่ควรมองข้ามเลยทุกคน อันนี้คือแบบน่าสนใจมากเป็น อ่ะ ก่อนจะไปตัวต่อไป อันนี้คือเช็ดรองพื้นออกไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูว่าปกปิดยังไง อืม ตอนแรกผิวแดงเห็นไหม ผิวมันแดงแล้วเมื่อกี้คือทาคือแบบหายไปเลย แต่ว่าไม่แมท มีความชุ่มชื้น และอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ฉันเห็นแล้วแบบเอฟเลย ซื้อมาราคา แปดสิบ บาทจากร้านคุณเจน นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือ Kevin Coco ทุกคนคือเราอะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องมานานแล้วน้องเป็น palette ที่เวอร์วังและอยากได้มาก แต่ขนาดราคาไลฟ์สดในแอปส้มแอปม่วงอะหนูก็ว่ามันก็เออสูงนะ แล้วคืองงมากคุณเจนขายไม่ถึงร้อยคือแบบฉันก็เลย เอฟ มาเลยเพราะว่าอยากลองเล่นมานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะแต่งหน้าจากเจ้า palette นี้ให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าน่าสนใจมาก แล้วดูแพ็กเกจดิ มันเวอร์เกินนะแม่ มันเวอร์สุดๆ แล้วเปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ คือสีแบบน่ารักมาก ทุกคนมีแบบน้ำตาลแล้วก็โทนม่วงและเนี่ยชมพูตะโกนมาก แล้วก็มีแปรงมาให้หนึ่งอัน คือแบบสวยมาก เดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะ สวอตสีชมพู แต่เนื้อ matte เขาอะมันจะมีความฝุ่นนิดนึง เนี่ย เห็นปะ คือแบบมันอาจจะแบบไม่ได้ pigment แน่นขนาดนั้นอะมีความฝุ่นๆด้วยความที่ว่าสีแบบแฟนซีพวกเนี้ย เอาจริงๆนะมันเป็นสีที่ทำยากสำหรับอายแชโดว์นะ แต่ว่ายังมีสีแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเค แต่ที่แบบจอสระอึ้งจึ้งเลยคือ shimmer คือแบบเนื้อนิ่มมากดู จึ้งไหมล่ะ งงอ่ะ คือจึ้งจริงอ่ะ คือ shimmer คือจึ้งจอสระอึ้งจึ้งจึ้งนะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยแล้วแปรงนะใช้ได้จริงแน่นอนนะ เออ แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในราคานี้คืออะไร มี lip oil อีกสี่แท่งจะบ้าตายแก แต่อันเนี้ยเป็น lip oil เหมือนเป็น lip oil บำรุงทั่วไปไม่ได้มีสีไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือทาเก๋ๆ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูอ่ะเบอร์ศูนย์สองแล้วกันมันเป็นสีม่วงแบบนี้นะทุกคน คือจะเป็นเหมือน lip oil สมัยก่อนที่แบบมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็เป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้อะค่ะ ไม่ได้แบบมีสีอะไรแบบว่าเป็นเนื้อฉ่ำๆเอาไว้ทา pop up ปากอ่ะเดี๋ยวจะทาเลยอะ นี่ทาไปเลย วันนี้ทาลิป matte พอดีเนี่ยเห็นปะเห็นแค่เนี้ยไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้อะไรคือแบบว่าเพิ่มความฉ่ำให้ลุคแบบว่า เออ ทาลิป matte แล้วอยากได้ฉ่ำก็คือใช้นี้ได้เลยแล้วแบบคนได้สี่แท่งกับอายแชโดว์ทั้งหมด สิบห้า สีในราคาไม่เกินหนึ่งใบแดง บ้าไปแล้ว คือแบบดีไม่ดียังไงเดี๋ยวรอดูเลยนะคะ อันเนี้ยคือแบบ ฉันจะต้อง create look จากสิ่งนี้แน่ๆ แล้วร้านเขาน่ารักมากนะคะทุกคน อันสุดท้ายนะคะ เป็นลิปที่เขาแถมให้เรา แล้วแพ็กเกจคืองงมาก อันนี้คือของแถมเหรอ คือเวอร์มากนะคะสำหรับจื้อดึง อันนี้เป็นลิปนะคะอันนี้ชื่ออะไร Liberty Kiss หรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยเป็น Velvet Lip ที่บอกว่าอันนี้แถมเหรอคะ จึ้งมาก เดี๋ยวฉันให้ดูแพ็กเกจนะ เออ อันนี้เขาให้มาเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง ตะโกน เพชรตะโกน คือแบบอันนี้แถมเหรอ คือแบบว่าแถมจึ้งมาก เดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่แบบว่า โคตรแน่น โคตรซิ่งโคตรแซดปะ เม็ดสีแน่นตะโกนมากนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางร้านคุณเจด้วยนะ แบบมีของแถมให้น่ารักมากๆเลย แล้วก็ใครสนใจอย่าลืมเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมนะ